เพราะรักไม่ดี รักนี้ชื่นใจ รักแล้วสบาย อายทำไมกับความรัก ถึงฉันจะแปลก และเธอจะแปร่งแต่รักนั้นมันแรง มาเรามารักกันให้ระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงจะไม่ตะเลิดเปิดเปิงไปเที่ยวรักใครใคร ระเบิดเถิดเทิงความรักเรายิ่งใหญ่ ดังกว่าใครใคร ระเบิดเถิดเทิง
ฮัลโหล อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านฮะ วันนี้ก็มา เอ่อ อยู่กับ Danny Kelly อีกแล้วฮะ นี่เป็น เทป เทปแรกของรายการจริงๆนะฮะ เทปแรกของระเบิดเถิดเทิงจริงๆนะฮะ ซึ่งเทปแรกที่ท่านได้เห็นไปใน YouTube นะฮะ เป็นเพียงน้ำจิ้มนะฮะ นี่คือเทปแรกของจริงนะฮะ โอเคนะฮะ วันนี้แล้วก็มีมีสมาชิกคน มีสมาชิกคนใหม่นะฮะ คือคุณวิวนั่นเอง รับบทเป็นเจ้าของซอยนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ กับช่วงวางระเบิดนะฮะ วางระเบิด จะมีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด ห้า แผ่นป้าย ด้านหลังก็จะมีลูกระเบิดตามจำนวนป้ายที่ได้ที่ได้ทำกันเอาไว้นะฮะ ซึ่งรวมกันทั้งหมด สิบสี่ คุณลอสอีกหนึ่งลูก รวมเป็น สิบห้า นะฮะ หลายคนอาจสงสัยว่า intro ที่ท่านได้เห็นไปไม่เห็นจะมีคุณลอสเลย ผมสารภาพก็ได้ฮะ ผมลืมใส่ฮะ ขอโทษทีฮะ คุณลอสเป็นน้องของผมนะฮะ เป็นพิธีกร เป็นพิธีกรมาประมาณ มาแบบปิดละครอะไรประมาณนี้ฮะ เหมือนคุณตั๊กมยุราในประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆหรือ สามสิบเก้า นี่แหละฮะ โอเคนะฮะ ถ้าเข้าใจกันแล้ว มาเริ่มกันเลยฮะ อ๋อ เราลืมไปฮะ ห้าแผ่นป้ายนั้นมีอะไรบ้าง ไปชมฮะ ไป เออ ไปเบิ่งกันก่อนฮะ เริ่มจากกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม แซด จากแกมมี่ จี เอ็ม แซด แซ่บมากๆ น้ำผลไม้ตามาลี น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลี Food with Care เค เอฟ ซี Today Taste so good ใหม่ขจัดคราบได้ดีกว่าผงซักฟอกสองเท่า Bleach Excel สุดชนิดน้ำนะฮะ และสูตรใหม่หอมกว่าเดิม เสน่ห์ความหอมดั่งดอกไม้นานาพันธุ์ Comfort Aroma Therapy ป้ายแรก อ๋อ หลังประมาณประมาณบ่ายๆนะฮะ ก่อนที่จะทำคลิปนี้นะฮะ เขาได้เลือกป้ายไว้หมดแล้ว ซึ่งเขาทั้งห้าคนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า มีระเบิดอยู่หลังทั้งหมดอยู่หลังแผ่นป้ายกี่ลูกนะฮะ เขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาได้เลือกไว้หมดแล้วนะฮะ เริ่มจาก จี เอ็ม เอ็ม แซด เป็นของคุณวิว มาลีเป็นของคุณคีนนะฮะ มาลีเป็นของคุณคีนนะฮะ แล้วก็อ่ะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยฮะ มาลีเป็นของคุณฟุก เค เอฟ ซี เป็นของผม บีฟเป็นของคุณนาย แล้วก็เคคอมฟอร์ตเป็นของคุณคีนนะฮะ กีลูดูของคุณวิวกันก่อน จะเออคนใหม่นะฮะ สมาชิกใหม่มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม มีสามลูกนะฮะ ก็เปิดประเดิมได้ เปิดประเดิมได้ดีมากนะฮะ สามลูกก็กลางๆ โดน โดนบ้างไม่โดนบ้างนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ ก็อาจจะโดนได้นะ คุณฟุกกี่ลูก หนึ่ง มีลูกเดียว ต่อไปนะฮะ คุณแดน กี่ลูก หนึ่ง สอง มีสองลูกนะฮะ ดูของคุณ ดูของคุณนายก่อน กี่ลูก หนึ่ง มาแล้วฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดลูกนะฮะ และสุดท้าย คอมฟอร์ต ก็จะต้องเหลือเพียงแค่หนึ่งลูกนะฮะ วันนี้เรามาสรุปกันอีกทีนะฮะ วันนี้เยอะสุดเจ็ดลูกเป็นคุณนาย สามลูกเป็นคุณวิว สองลูกเป็นผม หนึ่งลูกมีคุณฟุก คุณคีน และก็คุณลอส เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เจ็ดลูกก็มีโอกาสสูง แต่ก็ไม่แน่ฮะ ต่ำๆก็เคยโดนมาแล้วนะฮะ เราได้ทำการสับเรียงป้ายแล้วไปช่วงต่อไปกันเลยกับช่วง ว่าถอดสลักระเบิด มาถึงแล้วกับช่วงถอดสลักระเบิดสนับสนุนโดย เอส สุดขั้วในแบบคุณ จะมีป้ายทั้งหมด สิบห้า แผ่นป้ายนะฮะ ด้านหลังก็จะมี ป้ายรูปหน้าพวกเขาทั้งห้าคน แล้วก็บวกคุณลอสไป อีก อีกหนึ่งป้ายนะฮะ ถ้า ถ้าสมมุติว่ามีดาราเชิญนะฮะ เข้าไปแล้วไม่โดนแป้ง ก็รับไปเลยทองคำรอบละหนึ่งบาทจาก S นะฮะ แต่ถ้ารอดจนจบรายการ ซัมซุง ก็จะมอบเครื่องใช้ไฟฟ้า ซัมซุง ก็จะมอบ ที่เป็นหลักๆนะ จะมอบเครื่องปรับอากาศให้ แล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้หมดนี่เลย อันนี้เออได้ทำ เขาได้ทำการทายไว้แล้วนะฮะ ทายไว้ว่าคุณคุณราตรีสวัสดีนะฮะ จากจังหวัดแพร่ทายว่าคุณคีน ก็รับไปก่อนทองคำหนักหนึ่งบาทจาก S ถ้าคุณคีนโดนระเบิดนะฮะ S ก็จะเพิ่ม จะเพิ่ม ทองให้นะ จากหนึ่งบาทเป็นสิบห้าบาท ขอให้คุณคีนโดนแล้วก็เข้าคนเดียวนะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่า สิบห้า แผ่นป้ายมีอะไรกันบ้าง เริ่มจาก สปาย โมจิโต้ ลามแอนด์มิ้น มาม่า ถ้วยใหม่ทำจากกระดาษจับง่ายๆ ไม่ร้อนมือ มาม่าเป็นที่หนึ่งคู่สังคมไทย คอตโต้ The คอตโต้ สตูดิโอ The Right Solution Sunsilk Co-Creation Sunsilk for Expert Touch Hair Have a break Have a Kit Kat Nestle Kit Kat Philips Let's Make Things Better หกสิบ ปี เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทคนหัวคิดทันสมัย To Move H สี่ จี แอล ที อี สาม จี Plus และ Wi-Fi Bucks Ice Cream of San Francisco ช่วงเวลาแห่งความสุข เอ้ย ช่วงเวลาแห่งแห่งความอบอุ่น เอ็ม เค Next is Watch Next is อ๋อ ขอโทษนะ Next is Watch Samsung Mobile โบตัน Mint Ball Triple Mint ใหม่ Olay Natural White เพื่อผิวดูกระจ่างใส อมชมพู โดดเด่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ไอศครีม น้องโพ อร่อยหลากรส จากนมสดแท้ๆ และป้ายสุดท้าย ครีมทาส้นเท้า เก้าหนึ่ง อี มีผมอยู่คนเดียวนะ ผมคงจะต้องเลือกนะฮะ ป้ายแรกผมเอา นี่ดีกว่าฮะ ซัม เอ่อ ซันซิล เดี๋ยวก่อนนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ เวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ